ช้าๆนะคะ พร้อมแล้ว นี่กระเป๋าเยอะมาก
สุดสาย เกือบ6 เดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ airport ฮ่องกงนะครับ ก็ เรามา Cathay Business เราก็มีเลาของเขาใช่ไหมครับ แต่เป็นพี่เลี้ยง คนหนึ่งนั่ง eco ก็เลยพามาที่ Amex Platinum Lounge Centurion Lounge ซึ่งมันสามารถเข้าได้ กับพา guest เข้าได้2คนสำหรับ1 Physical Card ซึ่งจริงๆแล้ว ผมมีทุกคน ทำบัตรเสริมให้พี่เลี้ยงด้วย ดังนั้นก็คือเราเข้าได้จริงๆ12คนเลยนะ เพราะว่าเรามี1ใบก็เข้าได้3คน แต่ว่าเรามานะครับเดี๋ยวไปตามคนอื่นขึ้นมาตอนนี้พาแค่พี่เลี้ยงมาตอนนี้มันเต็มครับเขาบอกว่ามันขายดีมากเขาเลยจะเป็นห้อง meeting room ให้เรา มันก็จะเป็นห้อง meeting room ใหญ่ๆนะฮะเราก็5คนก็เขาให้ห้องนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น phone room นะครับอันนี้ก็เป็น lounge นะครับ อ๋อ lounge มันคนเยอะเหมือนกันนะมี signature bar แล้วก็สั่งอาหารได้นะครับ นี่ นะครับมาลองดูครับ ดูสิว้ายของโปรดน้องนาตาชา ตายแล้วน้องนาตาชากรี๊ดแน่นอน Purple potato bun โอ้ยน่ากินจัง คอหมูย่าง นี่ ก็เป็นอุ้ย ซุปนะฮะอุ้ยน่ากินนะ ดูดีดูดีก็พอนะฮะมาต่อที่ Cathay Lounge นะครับซึ่งก็มีนี่ดูของผมคนเดียวนะนี้ อันนี้ของคุณนาตาลีนะฮะ ดันดัน noodle นู่นไปถึงพิซซ่าเลยนี่ ที่เรียนของน้องนาตาชาโอ้โหสนุกกันใหญ่
มาเร็วมานั่ง เอาหนีกินพิซซ่า
<laughs> อาหารเยอะมากเลยค่ะ
ถึง Shanghai แล้วค่ะ มาถึงมีเด็กอารมณ์ดีได้ ช็อกโกแลต นี่กำลังโหลดกระเป๋ากันนะคะ <laughs>
โจอันนี้ครับเราขนหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เป็นวีโต้คนนี้เก่งมากเลย you are very very good
เย้ ได้รางวัลเดินทางเก่งนะคะนี่ค่ะทำเหมือนเลย โอเค
นั่งดีๆครับแม่
มาถึงแล้วนะคะ Shanghai เจ้าของกระเป๋าอยู่นี่ค่ะน้อง มารับติ๊บหน่อยค่ะ
ตื่นมานะฮะเรานอน Cordis Shanghai Sea World นะฮะ อากาศขมุกขมัวมากแต่ มองไปคือเรือเราเลย มันไม่น่าจะใกล้กว่านี้ละ นี่ขนาดผมตั้งใจว่าจะไปสองรอบมันเล็กมากเลยอะ เล็กแบบ ขนของอะไรไม่ได้เลย นี่คือแบบแน่นมากเลยครับรถคันนี้มันไม่ practical เลยเพราะเก้าอี้มันใหญ่ เก้าอี้มันเป็นแบบ VIP อ่ะ มีของคนขับอยู่นิดหน่อยนะครับสีขาวกับสีดำแล้วก็นิดหน่อยลังๆอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซูเปอร์แบรนด์มอลล์เพื่อจะมาร้านรองเท้าร้านนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ ซื้อกลับไปให้นาชาชอบมาก เพราะว่ามันเป็นเพชร ก็เลยกลับมาซื้อให้ใหม่นะคะ ไหนเด้อ
เป็นร้านโปรดของนาชาเขาอันนี้เป็นการนั่งรถมาชั่วโมงหนึ่งเพื่อมาร้านนี้เลยนะก่อนไปขึ้นเรือ
เด้อ Can you run? You try run. โอเค
โอเค run very well.
หลวมไหมอ่ะไม่ทำไม
อ๋อ
This one, you like it now? No. She like purple and pink. Pink.
นี่นะครับ ร้านนี้ มื้อแรกของเรานะฮะใน Shanghai รอบนี้นะฮะ1ดาวมิชลินครับเป็นร้านปู นะครับอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะฮะแต่ ดูเหมือนแบบเก่าๆหน่อยนะฮะมาลองกินกัน ใหญ่จริง นี่พี่เชฟมาทำในห้องเลยนะ โอ้โหใหญ่จริงๆนะเนี่ย จะขึ้นเรือแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นมากับนาตาชากับ พี่เลี้ยงก่อนนะครับเนื่องจากว่าคุณแม่ ไปบอกเขาว่าท้องแล้วมันตาม policy มันแปลกมากเลยคือเขาให้ไม่เกิน23 มื้อซึ่งคุณแม่ขาดวันเกินไป1วัน ก็กำลังคุยกับหมออยู่ ซึ่งหมอเราก็บอกว่าได้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วมันเพิ่ง5 สัปดาห์5 เดือนเอง5 เดือนกว่านะครับ ก็ Spectrum of the Sea ใหญ่ที่สุดใน เอเชีย นะฮะ อันนี้คือมุมสูบบุหรี่ฮะ แล้วเย้ตอนนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าปวดห้องน้ำแล้วก็คุณแม่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะอย่างที่บอก เพิ่งจะท้องได้ประมาณ22สัปดาห์เองมันก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่า policy เขาห้ามเกิน 23ให้รู้ไว้ให้รู้ไว้ เพราะเราไม่รู้มาก่อนเราไม่คิดเราคิดว่าเครื่องบินบินได้7เดือนเรือก็ต้องลงได้สิ จริงๆผมจะจองเรืออีกเรือนึงด้วยนะ หลังจากเนี้ยเดือนนึงเนี่ย หัวหน้าห้องนะฮะ7246นะฮะนี่เป็นครั้งแรกนะครับของน้องนาตาชาในเรือลำนี้นะฮะเป็น balcony room ก็ อยู่กับพี่เลี้ยง2คนก็จะมี3ใบ นะครับทุกคนก็มีชื่อเป็นของตัวเองนะครับ เข้ามาแล้ว นี่เชิญครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อ
อันนี้บัตรใครอะ
บัตรน้องชา อันนี้นะครับเป็น wristband ที่เขาบอกให้น้องนาตาชาใส่ไว้ด้วยก็คือ เราจะจริงๆตอนเรานอนเราไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าตอนเราออกจากห้องอ่ะเราต้องใส่ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าน้องนาตาชาอยู่ที่ไหนนะคะถ้าน้องชารำคาญตอนออกจากห้องก็แกะออกได้นะคะ ไม่ใช่ตอนนอน อย่างนี้นะคะ โอเค
ทำไมมันไม่ไป
ครับห้อง balcony เป็นอันใหญ่หน่อยหนึ่งนะฮะก็คือเป็น balcony ที่ กว้างกว่าปกตินิดหนึ่ง น้องนาตาชานะครับนาตาชาพาไปดูห้องน้ำได้ไหมครับ ไม่ได้โอเคงั้นก้าพาไปดูนะครับ ของ Cruise Ship Room นะครับก็จะเป็น shower นะครับ แล้วก็มี toilet ส่วนตัวนะฮะแล้วก็นี่ sink ก็จะออกยาวๆหน่อยนะครับ ห้อง shower ของน้องค่ะ
ค่ะเหมือนเดิมเลยเหรอ
เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็นี่ ห้องนอนของน้องนะคะ สามารถนอนได้4คนนะครับเตียงสามารถเป็นนอนออกมาได้4คนเลยนั่นอีก2ครับนามสกุลยาวเกินนะครับ ไม่พอนะครับแล้วก็เป็นระดับ diamond แล้วนะครับ
FLUKE
เฮ้ยใช่นะมันชื่อเล่นนะนี่ชื่อจริงนะครับมันเลยยาวมากนี่ ตึ๊ดแล้วก็เปิดนะฮะ ถึงถอยดึงดึงดึง อันนี้เป็น junior suite นะครับ นี่คือมี doorbell นะฮะเล็กๆที่แตกต่างก็คือจะใหญ่ขึ้น 1.5 เท่านะฮะมี doorbell แล้วก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึงก็คือห้องจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็
หนูอยากไป
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะแยกกันแบบนี้ห้องน้ำโถส้วมแยกนะครับ แบบนี้นะครับ เป็น toilet นะครับ แล้วก็ ห้องอาบน้ำนะครับ ก็จะอยู่นี่ครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง tub และ shower นะครับ ก็คือดีใช้ได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมี3อย่างปกติก็จะมีแค่ แชมพูกับสบู่อันนี้มีแชมพูสบู่ไอแชมพูครีมนวดด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็น Diamond Status แล้วนะครับขึ้นเรือมาหลายรอบมาก นี่ ก็จะมีน้ำเพิ่มให้นะฮะแล้วก็ เตือนว่าวันนี้มีอะไรทำอะไรบ้างนี่อย่างนี้นะครับ วันที่1มีอันนี้ นี่ Welcome aboard เราจอง Silk Road ไว้ตอนทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราจะไปต่ออันนี้เลยดีกว่า ดูสองอันเลยนะฮะ ก็เขาน่าจะมี booklet บางอย่างให้แต่ผมหาไม่เจอ แรกที่เรามาทำกันก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ เราซื้อไปแล้วจะ2 2แถม2ก็หมายความว่าอย่างนี้ครับ1คนซื้อแพ็กเกจอีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นได้2คนนะครับ ก็คือ1คนได้2เครื่อง เราซื้อไป2อันเพื่อให้พี่เลี้ยง แล้วเราได้ลด1 device ต่อ1วัน ก็คือได้ลดราคาไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนการเป็น Diamond Member ก็ยังมีพิเศษครับ เขาให้4 drink per day หมายความว่า ต่อ drink เนี่ย14 เหรียญดอลลาร์นะครับ US ซึ่งตอนนี้ มาร้านชาซึ่งมันแค่สูงสุด 5 เหรียญเองอะ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรก็เอาไปก็ได้เพราะว่าวันนี้กินไม่หมดอยู่แล้ว คือ Tea and Leaf นะครับ ก็คือเป็นเสิร์ฟ Starbucks แล้วก็มีชานมไข่มุกด้วยนะครับ ซึ่งก็น่าถูกใจสาวๆนะครับ หลังจากที่มาแล้วก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รู้แล้วว่าที่นี่นะ soy milk มันเหมือนน้ำเต้าหู้เลยอะแล้วมันมีความแบบหวานหวานเหมือนน้ำเต้าหู้แบบที่สำเร็จรูป ผมก็เลยรู้แล้วว่าเราต้องสั่งเป็นนมธรรมดาหรือ oat milk เพราะ oat milk จะเป็นอันเดียวกับที่ใช้ที่ Starbucks เพราะเขาใช้กาแฟ Starbucks ด้วย แต่แก้วไม่ได้เนี่ยแก้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เริ่มมือเปล่าไม่รู้ แต่รวมๆผมส่วนตัวผมโอเคนะ แค่รู้แล้วว่าต้องเป็น oat milk อย่ากิน soy แค่นั้นเอง แรกของการลงเรือน้องนาราชามาซะแล้ว เดี๋ยวได้มาเล่นน้ำแบบการแน่ๆเลย ได้เลยเหรอคะอันเนี้ย bumper car เหรอคะ
แม่หนูขอเล่นอันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวก้าพาหนูไปเล่นค่ะเขาเริ่ม 4 โมงเย็นเลยครับ
ค่ะกำลังจะออกเรือแล้วนะคะ ข้างหลังนะคะ ก็คือวิว Shanghai เลยค่ะ เรือเพิ่งออกจากท่าเลยค่ะ นี่ห่างออกมาแล้วค่ะ นาราชาอยู่นู้นกับกะ
ดู FlowRider กันนะคะพ่อลูกครับมีคุณลุงมาอยู่ข้างด้วยนะ
ค่ะจะเดิน
นาจาขอดูเขาเล่น FlowRider ครับ ก็เหมือนเล่นเซิร์ฟ ซึ่งเมืองไทยก็มีนะแต่นี่เล่นบนเรือ ผมเคยเล่นแล้วบนเรือนี้
มันดูยากมากเลยอะชู เขาทำยังไงนะคะเขาตอบก่อนยังไงนะคะ ถ้าฉันจะเล่นฉันจะเล่นไงลูกยังไง
ไม่
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เล่นแบบนี้หรอก
เพราะอะไรคะ
ต้องเล่นสระว่ายน้ำอ่ะ
เนอะมันดูน่ากลัวไปหน่อยใช่ไหม
มันมีอันหนึงนะคะ แม่
เฮ้ย
อันนู้นไอฟลายเมื่อกี้มีเด็กคนหนึ่งตัวเท่านาตาชาไปยืนไปนั่งอยู่ ยังงงว่าเขาเล่นได้เหรอ
เล่นไม่ได้
ไม่มีจริงๆ เมื่อกี้นาตาชาเห็นไหม
ไม่เขาเหมือน3 ขวบเลย
เขา
จริงเหรอคะ
เหมือนเล็กกว่านาตาชาอีก
จริงเหรอลูก
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันเล่นได้
3 ขวบ
ไปดูเฉยๆแต่น้องไม่เล่น
เดี๋ยววันหลังไปดูวันนี้คนเยอะเกินไป
น้องบอกน้องไม่เล่น แต่แค่อยากรู้ว่ากี่ขวบเล่นได้
เดี๋ยวจะเอาคำตอบมาให้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้ดูว่านาตาชากำลังดูอะไรอยู่
อยากเล่น
ใครอยาก
เล่นนั้นอยากเล่นนั้น จ่ายให้เลยนะเอาไหมลองไหม ถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับ3 ขวบเล่นได้ตกใจเลยอ่ะ3 ขวบเล่นได้อยากพาน้องนาชามามากแต่น้องชาไม่เอาอ่ะ Ripcord by iFly นะครับ
นี่นะคะ ออกจากท่ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราจอดอยู่ตรงนี้ bye Shanghai เดี๋ยวเจอกันอีก4 วันค่ะ มื้อแรกของน้องนาตาชานะคะ โอ้โหโอ้โห
ว้าวของน้อง ช่วงนี้เขากำลังเป็นช่วงชอบแข่งทำหน้าบึ้งนะครับ แล้วเขาก็จะเผลอยิ้มสักพักหนึ่งอ่ะพอเขาหน้าบึ้งไปสักพักนึงนะเขาจะทนไม่ไหวเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักและ sweet และชอบหัวเราะแล้วพอถึงเวลาเนี่ยพอเค้กปุ๊บทนไม่ไหว ก็ปิดหน้าบอกเขิน เนี่ยสักพัก baby นาตาชานะคะ เป็นโมจิของเด็กนะคะ
Yeah, and we need one more plate.
ส่วน ของคนปกติเป็นแบบนี้ อันนี้ของ baby นะคะโมจิไอศครีม ตอนนี้นะครับเราอยู่ในคาเฟ่270 นะครับ ซึ่งเขาจะมีโชว์ชื่อว่า Silk Road มันจะมี seating อยู่ 3 แบบด้วยกันแบบแรกคือไม่ต้องจองเดินเข้ามารอคิวนะฮะคิวยาวๆ อีกแบบหนึ่งคือจองแบบเราครับ ก็คือมีที่นั่งแต่ว่าไม่มี seating number นะครับ กับอีกแบบหนึ่งครับ เราสามารถที่จะ ลงไปจ่ายข้างล่างได้คือ 45 เหรียญต่อคน ซึ่งผมคิดว่าแพงไปนิดนึงนะฮะ แต่ตรงนี้ก็คือโอเค แล้วบรรยากาศตอนนี้นะฮะ เราอยู่ชั้น 2 นะครับ คือถ้าจ่ายเงินจะอยู่ประมาณนั้นข้างล่างนะครับ ที่บาร์นะฮะ แล้วก็เก้าอี้บาร์เต็มเลยนะฮะ แล้วก็ความจีนนะฮะ ป้าป้าลุงลุงมาเอาเก้าอี้จากหลังไปหมดเลย นี่นี่เด็กน้อยด้วย เอาตามด้วย เก้าอี้หมดแล้วเว้ยไม่เหลือสักตัวเลย เหลือนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าเราลุกเมื่อไหร่ไปแน่ ตลกจริงเขาเอาไปนั่งอย่างนี้เลยอะ แต่ตรงนี้ก็ best seat จริงๆนะ
我说完
ผมมองผมว่าเมื่อไหร่มันจะ
มากเลยแม่
เลยนะคะ ชาคิดว่าใครจะออกมาจากตรงนั้นคะ
เจ้าชาย
เออ แล้วเขาอยู่บนโถอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะโถอะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้นะชาบอกโถทองอะไรนะ
ทองคำอันเดอร์ ค่ะ เดี๋ยวก็คอหักกันอ่ะ
อะไรนะลูก
เดี๋ยวก็คอหักกัน
<laughs>
นั่นคนนั้นดูสิ
ไหน
ทำตรงบันไดเลยอ่ะ
โอ้โห
ใน Windjammer นะครับ chicken broth ต้มยำ โอ้ หมูหยอง อาหารจีนนะฮะ แนวแบบ congee นะฮะ ทำไมมันเริ่มแล้วอ่ะ แน่นอนครับ fruit เยอะที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเหมือนทุกที่นะฮะ แล้วก็ โอ้โหนี่ โอ้ beef stew ข้าวผัด Asian soup บรอกโคลีโอ้ยอาหารเยอะมาก นี่คือหมดนู่นเลยนะครับ แล้วยังมีไปข้างหลังอีกนะ อันนี้คือผมบอกว่าส่วนเดียวนะ เอ้ย โอ้ยน่ากินจังเลย โอ้ย beef stroganoff โอ้อาหารเยอะมาก มีสิงคโปร์ special ด้วย โอ้โห สุดยอด ไหหนาน chicken fish curry ชาก๋วยเตี๋ยว Indian นะฮะ Indian steamed rice นะฮะ ดูไม่ดีนะ rice ดูไม่ดี chicken นี่มันดูอาหารจีนชัดๆ Indian ตรงไหน butter chicken เอาไม่ได้ตีนไอ้มีbasmati rice เว้ย เออ ดูดีดูดีดูดี โดน โดน <laughs> มาที่บุฟเฟ่ต์จนได้นะครับ อาหารแขก ต้องมีทุกมื้อ เรามา wrap up day one ของ cruising กันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่แบบ โอ้โห ยาวนานมาก เรานะอยู่นอกเมืองที่ใกล้ cruise แบบห่างกัน 5 นาที แล้วดันเลือกไปกินข้าวกับเพื่อน เพราะเพื่อนเรามา เพื่อนรุ่นพี่เรามาเราก็เลยไปหาเพื่อน
อยากไปหาอยากไปหา
เรานั่งรถไปหาออกไปสายนิดหน่อยทำให้เราแบบต้องเร่งหลายอย่างมาก จนสุดท้ายเรากลับมาขึ้นเรือ แล้วเป็นยังไงนะ
ที่ตื่นเต้นที่สุดคือตอนจะขึ้นเรือค่ะ อันนี้เป็นความรู้ไว้ให้ทุกคนเลยนะคะว่า ถ้าท้อง 23 วีคขึ้นไป เขาไม่ให้ขึ้นเรือนะ แต่หมายความว่าต้องอย่าวัดวันเรือออกนะ วันจบเรือต้องไม่เกิน 23 วีค
วันเรือจบ วันเรือจบ ต้องไม่เกิน 23 week และต้องมี
อู้ยของลี
Fit to Fly คุณหมอมาซึ่งของลีนี่เกือบแล้ว
ลีนี่เฉียดฉิวแล้วเกือบแบบเวลาก็เฉียดฉิวรอรอรอใบหมอรออะไรจนแบบเกือบจะไม่ได้ขึ้นเรือค่ะ
นี่เราไม่รู้มาก่อนคือเราอ่ะเขาบอกว่ามันอยู่ใน
เฉียดฉิวมากๆ
fine print ซึ่งก่อนที่เราจะจ่ายเงินน่ะมันจะมีผมก็คิดในใจขอโทษนะในโลกเนี้ยมีใครอ่านไหมแต่มันก็จะพูดคำนี้ว่าทำไมเราไม่อ่าน มีใครอ่าน
ทำไมมันหนาแค่ไหน
ไม่มันก็เป็นแบบหลายๆหน้าใครจะไปนั่งอ่านแล้วตัวเล็กๆมองก็ไม่เห็นขึ้นเรือมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้มันก็จะเป็นความวุ่นวายเนาะเพราะว่าเราออกจาก
อืม
Shanghai บรรยากาศก็คือจะไม่ใช่เป็นแนวคนฝรั่งก็จะเปลี่ยน feel เป็นคนจีน
อืม
ก็จะอันนี้ไม่ได้ bias นะแต่เรื่องจริงที่เราเจอวันนี้ก็จะเป็นการสู้รบกันทั้งวันเล็กน้อย
มันมีความสู้รบอ่ะ
มันไม่ถึงขนาดหนักยังไม่มีอะไรที่หนักแต่ก็จะรู้สึกว่าชิลไม่ได้อะ
แต่มันมีความแปลกประหลาดของคนที่เวลาเขาไปดูโชว์ใช่ไหม เขาชอบนั่งแบบ แปลกๆอ่ะคือเขาชอบนั่งมาข้างหน้าครับนึกออกไหมฮะคือนั่งมาข้างหน้าทำให้คนข้างหลังมันก็ต้องนั่งมาข้างหน้ากลายเป็นทุกคนไม่ต้องนั่งมาข้างหน้า
แต่ลีอ่ะโดนเต็มๆคนมาทีหลังอ่ะเขาเดินผ่านข้างหน้าจะมานั่งข้างๆลีใช่ป่ะเหยียบเท้าเหยียบเท้าแล้วเซจะล้มทับลีลีก็ต้องจับเขาแต่ประเด็นคืออันนั้นเข้าใจว่าอุบัติเหตุแต่ไม่หันมาขอโทษสักคำมากัน3คนไม่มีคำว่าขอโทษนะ
จากสักคน
เซ ทั้งเหยียบเท้าทั้งจะทับเดินต่อมานั่งข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำใจนี้ดึกว่าบรรยากาศของ feel เรืออย่างเงี้ยมันก็จะต่างจากเราออกจากยุโรปหรือว่าอเมริกานะคะ
เรื่องอาหารก็ปกติดีครับเราไปกิน มื้อแรกของเราเป็นอิซูมิก็คือร้านญี่ปุ่นซึ่งมันก็เป็นญี่ปุ่นแบบ ที่กินได้อะมันไม่ได้ดีมากหรอกมันกินได้นะครับ แปลกตรงที่ว่าเรือ 4,000 กว่าคนเชื่อไหมมีอยู่3โต๊ะเราดู2โชว์เราชอบโชว์ที่อยู่ใน Royal Theater มากกว่าโชว์ที่อยู่ด้านหลังเรือ 270 อันนั้นมันดูไม่ค่อยมี story เท่าไหร่สำหรับเราอันนี้ก็ไม่มีแต่ว่ามันสวยกว่า
มันสวยฉากสวยแล้วก็คนสวยแต่ว่า ถ้าอยากรู้ว่ามันคือชื่ออะไรมันคืออันที่เขาเรียกว่าโชว์ opening ค่ะ
Welcome วันนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับกิน เรียบร้อยอิ่มดีแล้วเราไปต่อบุฟเฟ่มาด้วย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เราอยู่บนเรือทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากอาจจะได้เล่นน้ำแน่ๆเลยหวังว่าจะได้เล่นน้ำ
หวังว่านาตาชาจะหายหวัดเป็นหวัดค่ะแล้วก็วันนี้ไม่ได้อินเสิร์ตภาพอะไรให้ดูเยอะแยะนอกเรือเพราะว่าอากาศมันหมอกมัวมากมันแทบจะไม่เห็นวิวมันไม่ค่อยสวยก็หวังว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะเปิด
ครับ
แล้วก็จะได้ถ่ายบรรยากาศมาให้มากกว่านี้นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้าบ๊ายบายจ้า วันแรกนะครับที่เราตื่นมานะครับ โอ้โหอุณหภูมิอุ่นพอสมควร ไปข้างนอกมาแสงทำร้ายมาก ไม่กล้าถ่ายมาโชว์เลย คือ แสงใจร้ายจริงๆ แสงกระด้างมาก
ได้ชีโปรดก่อนเลย
อ๋อสีม่วงเลยนะ
ทีละตัวค่ะพอแล้วค่ะคือ main dining room นะคะ ใหญ่มาก พยายามจะไปขึ้นข้างหลังนู้นค่ะ North Star เดี๋ยวดูว่าทันเวลาหรือเปล่าเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะที่เราเคยมา paint ทีหนึ่งแล้ว
ไม่อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ใจผมอยู่ที่นี่แล้วโอ้ยซุปหัวกุ้งนะครับ มายิ่งใหญ่ชาตงระยองนะฮะ